กลุ่มแรงงานไทยที่กลับจากประเทศเกาหลีใต้และก็ถูกปล่อยตัวจากอาคารรับรองฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี 33 คน เดินทางโดยรถบัสโดยสารถึงภูมิลำเนาจังหวัดเชียงรายแล้วเมื่อคืนนี้ เมื่อถึงโรงพยาบาลแม่ลาวอำเภอแม่ลาวซึ่งก็เป็นจุดรับและคัดกรองเจ้าหน้าที่ได้รับตัวและคัดกรองอย่างเข้มงวดครับไม่อนุญาตให้ญาติหรือผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในบริเวณอาคารเมื่ออุณหภูมิร่างกายปกติก็จะเรียกญาตินำรถยนต์ส่วนตัวและรถพยาบาลประจำตำบลเข้ามารับทีละคนกับภูมิลำเนาครับ ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็มีการเตรียมของใช้ส่วนตัวทั้งเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยและก็ถุงขยะติดเชื้อที่กระท่อมภายในสวนของครอบครัวห่างจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านแฮดซึ่งก็ใช้รองรับกลุ่มแรงงานกลับจากประเทศเสี่ยงและที่ถูกส่งตัวจากฐานทัพเรือสัตหีบ เช่นเดียวกับจังหวัดเลยครับที่ผู้ว่าราชการจังหวัดก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดกลุ่มบุคคลหรือแรงงานที่กลับมาจากประเทศเสี่ยงและให้เพิ่มเจ้าหน้าที่อุปกรณ์และงบประมาณไปยังสำนักงานสาธารณสุขอำเภอวังสะพุงและโรงพยาบาลวังสะพุงในการดูแลผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เข้ามาซื้อขายสลากเดือนละ2 ครั้งครับเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเพราะว่าเดินทางไปขายสลากทั่วประเทศ ไม่ต่างกับอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้นำเอาอุปกรณ์เทอร์โมมิเตอร์เข้าไปตรวจวัดไข้ของแรงงานไทยที่กักตัวดูอาการอยู่ที่บ้านหลังจากที่ถูกปล่อยตัวมาจากฐานทัพเรือสัตหีบโดยครอบครัวได้ทำตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขด้วยการจัดที่อยู่ให้ใหม่แยกสิ่งของเครื่องใช้และต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาโดยห้ามออกจากบ้านนะครับเพื่อเตรียมพร้อมส่งเจ้าหน้าที่ไปทำความเข้าใจกับคนในหมู่บ้านด้วยครับ ส่วนที่จังหวัดตรังนะครับนายสาธิตวงศ์หนองเตยสสพรรคประชาธิปัตย์พร้อมผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลต้องทำความเข้าใจกับชาวตำบลท่างิ้วอำเภอห้วยยอดหลังออกมาต่อต้านหญิงไทย2คนที่กักตัวเองในบ้านพักหลังกลับจากเมืองฉงชิ่งประเทศจีนเมื่อวันที่ 10 มีนาคมเนื่องจากว่าวิตกกังวลอาจนำเชื้อโรคโควิด -19 มาแพร่ระบาดในชุมชนก่อนที่จะยอมสลายตัวหลังทำความเข้าใจกันครับ
แล้วหม้อมาวันละสองครั้ง
ค่ะ
หม้อไหนน้ำมดจะบ้านบอกมันเลยครับ
เออค่ะ
พวกงานมาโรยแรงปืนออกจากนั้นนะ
ตึงเขาก็เข้าใจเราไหมคะ
เพราะ ตาเข้าใจบ้างแล้วครับ
ค่ะ
เข้าใจบ้างแล้ว
อืม
ดีขึ้นว่านั้นตะ
ดีขึ้นแล้วนะ
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นครับจากวันนี้ขึ้น
ค่ะ อืม
ลืมมาเข้าใจลืมมานี่อะไรคนไม่ยอมแต่กล้าลุยต้องให้ออกอย่างเดียว
ขณะที่จังหวัดสมุทรปราการก็ยังเพิ่มมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดนะครับโดยเจ้าหน้าที่ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคในสถานที่พื้นที่ชุมชนในอำเภอพระประแดงพร้อมกับรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนป้องกันตัวเองจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 โดยเน้นย้ำให้ตื่นตัวแต่ว่าอย่าตื่นตระหนกนะครับหรือว่ากังวลเกินสมควรหยุดอยู่ในบ้านพักไม่ออกไปใช้ชีวิตประจำวันเหมือนก่อนหน้านี้ครับ